สวัสดีจ้าพี่น้อง มาซื้อผักค่ะ
เอาหยังครับ
ซื้อสะระแหน่แหน่พ่อ
10 บาท
อันละจักบาท
10 บาท
โอ้ย งามคักเนาะ โอ้ย คืองามคักแท้ ผักกะแยงพี่น้อง ผักกะแยงบ้าน เอาสามมัดเลยพ่อ มัดละจักบาท
เท่าไหร่
นี่ บ่ลดบ่สามอัน
บ่ ลดบ่ได้ มาจำกัด
ซื้อสะระแหน่ค่ะพี่น้องค่ะ เหลืออยู่สามมัดสุดท้ายเหรอ
ผักชีจักบาทนี่
4 โล 40 ครับ
ซื้อสะระแหน่ไปใส่ลาบเป็ด
เอาบ่
โอ้ จะเป็นแดด โอ้ย พี่น้องค่ะ
อยากกินลาบเป็ดอยู่
<laughs> ลาบเป็ดกับเป็ดจ้า ซื้อสะระแหน่มาใส่ลาบเป็ด ซื้อสะแหน่ ซื้อสะระแหน่นะคะพี่น้องค่ะ มาซื้อผักค่ะ มาเลาะตลาดตะลี่พี่น้อง อีกแล้วค่ะ ตลาดตะลี่อีกแล้วค่ะ
ลูกกองละ 50 ปลาซิวอ่ะ แล้วแม่กุ้งบ่ค่ะ ได้
มาซื้อไปใส่ลาบ
ลาบเป็ด
30 บาทสองอันนี่ อันนั้นก็ 30 อันนี้ก็ 30
ซื้อของใส่ลาบ อีหยังน้ออีกเนาะ สิ่งที่เราจะซื้อมีอะไรมั่งเนาะ เบิ่งพี่น้อง ผู้คนแบบเยอะ วันนี้วันอะไรเนาะ คือเยอะแท้เนาะ มื้อนี้วันหยังเนาะจ้ะ วันนี้วันอะไรเนาะ คือคนเยอะแท้ คนแออัดแท้ มาเลาะตลาดตะลี่นะคะ หลายหลายพี่น้อง ของกินของอยากหลายมาก จะซื้ออะไรมั่ง มื้อนี้บ่มีโชเฟอร์เดินนำนะคะ บ่มี
บักนาวก็ว่าเนี่ย
เพราะว่าจอดรถบ่ได้ดับเครื่องนะคะ ว่ามาซื้อแป๊บเดียวนะคะ ซื้อข่าเหลือง หาผักสะเดากับข่าเหลือง
มื้อนี้มีแต่ไข่ปลาเอ้ย เอาไข่ปลาอยู่บ่
ซื้อข่าแหน่จ้ะแม่ จักบาทคะ
20 บาท
ซื้อหอมนำ
10 บาท
ใบบักกูดเจ้าจักบาท
5 บาท
หนูขี้คร้านปีน <laughs> ขี้คร้านขึ้น ซื้อเอาหมดพี่น้อง ขี้คร้านต่อย <laughs> ขี้คร้านต่อยจ้า ขี้คร้านต่อย ขี้คร้านต่อย มัดไว้บ่มีบ่ โอ้ย พี่น้อง มือเดียว คนมีมือเดียวพี่น้องค่ะ ถือหนักไม่ได้นะคะ ซื้อของหลายๆ ไม่ได้ โชเฟอร์ไม่ได้เดินตาม โชเฟอร์ไม่ได้เดินตาม เพราะรถดับเครื่อง บ่ได้ดับเครื่องพี่น้องค่ะ ไม่ได้ดับเครื่องรถจ้า หัวนี่คืองามแท้ ซื้อหอมแขกนะคะพี่น้องคะ ซื้อหอมแขกสวยๆ ซื้อหอมแขกใส่ลาบจ้า เท่าไหร่คะ หอมแขกแหน่ แม่ซื้อหอมเปรย์แหน่ 10 บาท หนูลืม ใส่นำกัน
ไปก่อนบัดนี้
นี่ค่ะ พาเลาะตลาดตะลีเบิ่ง เบิ่งเด้อ ใครอยากได้หยัง ใครอยากได้อะไร ซื้อพริกหน่อยค่ะ
80 เนาะ มี 80 90
ทำไมคนละราคา
มันสวยกว่ากันไง
ฮะ
มันสวยกว่ากัน
มันเผ็ดบ่ล่ะจ๊ะ
ตัวนี้เผ็ดน้อย เผ็ดมาก เผ็ดมาก 90
เอาเผ็ดมาก
แต่ไม่กรอบนะคะเจ๊
ไม่เป็นไร ไปคั่ว
โอเคได้ ถ้ากรอบนี่ 100 ตัวนี้คั่วได้เลย ไฟอ่อนๆ จะได้หอมๆ ตัวนี้เผ็ดมากค่ะ
จ้ะ โอ้ย หนักหนักหนัก พี่น้องค่ะ พี่น้องคะ หิ้วหนัก
ต้มหมู 5 บาท
หิ้วหนัก โอ้ คนเบาบางแล้ว คนเบาบางแล้ว หิ้วพะรุงพะรัง พะรุงพะรัง หิ้วพะรุงพะรัง พะรุงพะรัง พะรุงพะรัง
ขายเด้อพี่น้องเด้อ 30 30 แม่บอกเขาเท่าไหร่ มากิโลก็ขาย
50 บาทค่ะ
เออ ของข่อยนี่
พะรุงพะรัง พาเลาะตลาดตะลีนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ มีหลายอย่างเด้อพี่น้อง บ่ได้พาเบิ่ง เพราะว่าซื้อของแบบรีบร้อนนะคะ วันนี้ ตอนเย็นจะไปตลาดนะคะ ซื้อของสายมาก
3 โมงนี่มันจะไปใส่ยังหลายกินให้เขาบอก
ซื้อของค่ำ
5 บาทค่ะแม่ อันนี้ 9 บาทค่ะแม่
แออัด อัดแอร์ แออัด อัดแอร์ค่ะ อัดแอร์ อัดแอร์ แค่นี้ค่ะ ซื้อบ่หลายนะคะมื้อนี้ มื้ออื่นก็ว่าหยุดนะคะ วันพุธหยุด รถดับเครื่องบ่ได้พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เพื่อนๆ ค่ะ